กรมอุตุคาด ไทยเข้าสู่ฤดูหนาวปลายตุลาคม ถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า ปีนี้หนาวสะใจ กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่การคาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูหนาวของประเทศไทย ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคม หกสาม ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ฤดูหนาวของประเทศไทยปีนี้ คาดว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน ฤดูหนาวปีนี้ คาดว่าจะเริ่มต้นในช่วงประมาณสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนตุลาคม หกสาม ซึ่งจะช้ากว่าค่าเฉลี่ยปกติ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งจะสูงกว่าค่าปกติ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ค่าปกติ สิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส และจะมีอากาศหนาวเย็นน้อยกว่าปีที่ผ่านมาอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยปีที่ผ่านมา ยี่สิบจุดเก้า องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิต่ำที่สุด สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนมากจะอยู่บริเวณตอนบนของทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนอุณหภูมิต่ำที่สุดบริเวณกรุงเทพมหานคร สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ช่วงเวลาที่จะมีอากาศหนาวเย็นที่สุดจะเริ่มตั้งแต่ประมาณกลางเดือนธันวาคม หกสาม ถึงปลายเดือนมกราคม หกสี่สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภู รวมทั้งเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง ส่วนภาคใต้จะมีอากาศเย็นบางแห่งในบางวัน ส่วนมากตอนบนของภาค และยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ทางด้านฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป กับจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางแห่ง ซึ่งจะทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมในทะเลอ่าวไทย และมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ บางช่วงมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม จะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่าง แล้วมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ หรือเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ ซึ่งทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ รวมทั้งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย จะมีกำลังแรง และอาจมีคลื่นพายุซัดฝั่ง ความสูงของคลื่น สามถึงสี่ เมตรสำหรับลักษณะอากาศทั่วไป ประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนธันวาคม ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไป กับมีอากาศหนาวบางแห่งในบางวัน ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นหลายพื้นที่ในทางตอนบนของภาค สำหรับฝนจะลดลง โดยมีฝน สิบถึ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และอาจมีลมกระโชกแรงบางแห่งในบางวัน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะ โดยส่วนมากจะมีกำลังปานกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเกือบตลอดช่วง ช่วงกลางเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์จะมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้น โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไป สำหรับบริเวณยอดดอยยอดภู รวมทั้งเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางช่วง ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไป กับมีอากาศหนาวบางแห่งในบางช่วงทางตอนบนของภาค เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่เสริมมาลงปกคลุมประเทศไทยเป็นระยะระยะและต่อเนื่อง โดยจะมีกำลังค่อนข้างแรงเป็นส่วนใหญ่ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย จากนั้นจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ลักษณะอากาศจะแปรปรวน โดยอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น และจะมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในตอนกลางวัน กับมีหมอกหนาหลายพื้นที่ แต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะมีกำลังอ่อนลงสำหรับภาคใต้ ช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนมกราคม จะมีฝนชุกหนาแน่น โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป จะมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากในบางแห่ง ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งในบางแห่ง สำหรับคลื่นลมทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ ในบางช่วงจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ จะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ โดยจะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ประกอบกับในบางช่วงจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ตอนกลาง และภาคใต้ตอนล่าง ช่วงเดือนตุลาคม พฤศจิกายนและธันวาคมตามลำดับ นอกจากนี้ในบางช่วงมักจะมีหย่อมกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวลงมาใกล้หรือเคลื่อนผ่านภาคใต้ ครึ่งหลังของเดือนมกราคม จนถึงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ ฝนจะลดลง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อนลง และจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออก หรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมแทน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ